เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจ
โถ อย่าคิดมากไปเลยแม่พกามาศ ฉันเชื่อว่าที่พ่อนเรนไปในที่แบบนั้น ก็คงจะเป็นเพราะท่านเจ้าพญาสั่งเท่านั้น คงไม่ได้ไปทำไม่ดีไม่งามอย่างที่แม่พกามาศกังวลดอก
แต่จริงๆพี่ขุนก็ยังโสดอยู่นะเจ้าคะ แล้วก็เป็นผู้ชายอีกด้วย จะไปเที่ยวที่แบบนั้นบ้างก็คงไม่แปลก
พูดแบบนี้แปลว่าแม่อนงยังเด็กนัก ไม่รู้จักว่าความรักมันเป็นอย่างไร หากเป็นชายที่แม่อนงมีใจให้ คงไม่พูดแบบนี้หรอก
เขียดเห็นด้วยกับคุณพกามาศนะเจ้าคะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนยอมให้ผู้ชายของตัวเองไปเที่ยวซ่องหรอกเจ้าค่ะ
นางเขียดอย่าลามปามคุณอนงสิมันไม่งามเลย
ที่เขียดพูดก็ถูกนะถ้าเป็นผู้ชายของเราก็คงยอมไม่ได้ แต่บังเอิญว่าพี่ขุนยังไม่มีเจ้าของผู้หญิงที่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาหึงหวงออกนอกหน้า มันดูไม่งาม
แม่อนง
ท่านเจ้าคะ ท่านมีนามว่าอย่างไรหรือเจ้าคะ
ข้าขุนนเรน
ถ้าเช่นนั้นขอเชิญท่านขุนนเรนรับตัวมัสยาไปได้เลยเจ้าค่ะ
ข้าให้สิบหกช่าง
โอ้โห ช่าง
ว่าอย่างไรเล่า ข้าให้มากกว่าหนึ่งเท่า นางมัสยาผู้นั้นต้องเป็นของข้าใช่หรือไม่
ถ้าพ่อนเรนกลับมาฉันจะรีบให้คนไปส่งข่าวแม่พกามาศเลยจ้ะ
เจ้าค่ะ
แต่พอมานึกๆแล้วคนที่คุณพกามาศควรไปเอาเรื่องคือท่านเจ้าพญามากกว่าหรือเปล่าเจ้าคะ ในเมื่อท่านเป็นคนชวนพี่ขุนไปเอง
จริงอย่างที่คุณอนงพูดนะเจ้าคะ เรื่องที่เกิดขึ้นเพราะท่านเจ้าพญาจริงๆด้วยเจ้าค่ะ
เงียบไปเลยนางเขียด งั้นฉันลานะเจ้าค่ะ
คุณแม่ดูนะเจ้าคะนี่ขนาดยังไม่ได้มาเป็นสะใภ้บ้านนี้ยังวางเนื้อวางตัวใหญ่คับบ้านขนาดนี้ ไม่อยากจะนึกเลยถ้าพี่ขุนรับมาเป็นเมียแล้วจะขนาดไหน
แม่อนง นี่ระวังปากเราไว้หน่อยนะ คุณพกามาเธอเป็นถึงลูกเจ้าพญาแล้วถ้าใครมาได้ยินเข้าพวกเราจะเดือดร้อนกันไปหมด แล้วที่สำคัญถ้าพ่อนเรนยอมตกแต่งด้วย แม่อนงเองนั่นแหละที่จะลำบาก
ไม่มีทางหรอกเจ้าค่ะ ถ้าพี่ขุนจะยอม ก็คงออกเรือนไปด้วยเสียนานแล้ว ไม่ต้องให้คุณพกามาตามไปถึงหัวเมืองใต้หรือตามมาเฝ้าที่บ้านวันเว้นวันอย่างนี้หรอกเจ้าค่ะ
มันก็ไม่แน่หรอก ถึงแม่อนงไม่อยากได้แม่พกามาไปเป็นพี่สะใภ้แต่แม่น่ะอยากได้ แล้วที่สำคัญพ่อนเรนก็ไม่เคยขัดแม่มาก่อน
นางเฟื่องประกาศออกไปแล้วว่าข้าเป็นคนได้ตัวมัสยา
จริงอย่างที่เพื่อนข้าว่า แต่ข้าให้เงินมากกว่าเจ้าเท่าหนึ่ง ผู้ที่ให้เงินเยอะกว่า ย่อมมีสิทธิชนะประมูล จริงหรือไม่
หยุดได้แล้วทั้งสองคน ก่อนที่ฉันจะเอาตัวไปขัง ท่านขุนท่านหมื่นนี่พ่อสมุทรเป็นเศรษฐีมาจากชุมพร เคยมีบุญคุณกับฉัน ช่วยฉันจากโจรเอาไว้ พ่อสมุทร ท่านขุนนเรนกับท่านหมื่นวิชิตภูบาล เพิ่งกลับมาจากราชการที่หัวเมืองใต้ พวกท่าน เคยรู้จักกันหรือเปล่า
ไม่ขอรับ
ดี งั้นก็รู้จักกันไว้แล้วอย่าวิวาทกันอีก
ขอรับท่านเจ้าพระยา กระผมต้องขออภัย ที่แสดงกิริยาไม่เหมาะสมออกไปขอรับ ว่าอย่างไรนางเฟื่อง ข้าให้มากกว่าท่านขุนเท่าหนึ่ง นางมัสยาผู้นั้นต้องเป็นของข้าใช่หรือไม่
อันที่จริง ฉันก็ไม่ใช่คนเห็นแก่เงินอะไรนะเจ้าคะ แต่การที่อีฉัน ประมูลแม่มัสยาเนี่ยผู้ที่เป็นแหล่งเงินแหล่งทองของอีฉัน ก็เพราะว่าอีฉันอยากจะหาเงินหาทองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้ ดังนั้นน่ะ อีฉันก็ควรจะให้สิทธิ์ พ่อสมุทรจริงไหมเจ้าคะ
รอให้ฉันเป็นพี่สะใภ้หล่อนก่อนเถอะแม่นง เจ้าคุณพ่อนะเจ้าคุณพ่อ ทำไมต้องพาท่านขุนไปที่แบบนั้นด้วย
ทำไมสินทูไม่คืนร่าง
กระผมไม่คิดเลยนะขอรับ ว่าคนของท่านเจ้าพญา จะแพ้แล้วพานเหมือนนักเลงข้างถนนเยี่ยงนี้
ท่านขุน พอได้แล้ว
แต่ว่า
อย่าให้ฉันขายหน้าไปมากกว่านี้
ในเมื่อท่านเจ้าพระยาเดชามนตรีเป็นผู้ใหญ่ที่กระผมนับถือมากที่สุด กระผมขอความเป็นธรรมในการประมูลครั้งนี้ด้วยขอรับ
เจ้าพระยาเดชามนตรีหรือว่า ผู้นี้คือ
ท่านเจ้าพญาก็เห็นอยู่ ว่านางเฟื่องที่เป็นเจ้าของสำนักพเนียงทองพูดว่าอย่างไร แต่ก็ผมไม่ขัด หากท่านขุนจะให้ท่านเจ้าพญาเป็นผู้ตัดสิน
ถ้าอย่างนั้น คนที่จะได้ตัวมัสยาไปก็คือ ท่านขุนนเรน
ทำไมขอรับท่านเจ้าพญา
มันจริงอย่างที่ท่านขุนพูด การประมูลมันจบลงไปแล้ว ก่อนที่พ่อสมุทรจะเข้ามา แล้วถ้าเกิดว่ามีคนอื่นมาให้มากกว่านี้อีกล่ะ พ่อสมุทรจะทำยังไง จะปล่อยไป หรือว่าจะทวงฝิ่น
แล้วพาใครมาด้วย
มัสยาเป็นหญิงคมเขียวที่ลูกประมูลได้มา
ทำไมพ่อนเรนถึงทำกับแม่อย่างนี้แล้วอย่างนี้แม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
เอาหญิงโคมเขียวมาเป็นเมียนอกจากพี่ขุนหลงไหลในตัวนาง
ข้าไม่คิดเลยว่าท่านขุนจะเป็นคนแบบนี้
ในเมื่อเจ้าตัวเขายังไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลยออกจะดีใจด้วยซ้ำที่ชนะการประมูล
ไม่คิดเลยว่าท่านจะ ใฝ่ต่ำอยากได้หญิงยำชามาเป็นเมียเหมือนกัน ฉันอยากจะเห็นเป็นบุญตานัก ว่านางจะงามสักขนาดไหน
ปล่อยให้อยู่พ้นตาไม่ได้เลยใช่ไหม ต้องหาทางอยู่กับผู้ชายสองต่อสองตลอด
นี่ท่านจะทำอะไรนั่นมันของของฉัน
รูปแม่เจ้า ที่หายไปใช่ไหมตั้งแต่ไปเป็นผู้หญิงโคมเขียวเนี่ยปากเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
ท่านนั่นแหละที่เปลี่ยนไป
อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่า